กันฝนกับแก๊งล่มนะฮะ
ใช่ โหช่วยกันร้องมากเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฝนตกก็ไม่ย่อท้อใส่ชุดเกราะมาด้วยใช่ไหม สุดยอดมากๆโดยเฉพาะคุณพี่เสื้อสีเขียวอ่ะ
หาอยู่นะ
ทำไมฮะ
โหสุดยอดมากเลยชอบ
เพลงจบซะแล้ว
สุดยอดเลยเหรอ
ดูอบอุ่นดี
โอ้โห ร้อนแทนเลยเห็นแล้ว
ไม่ร้อนอากาศเย็น
ไปถ่ายใกล้ๆซูมใกล้ๆด้วย
อ๋อ ฝนสายฝนโปรยปลายอากาศเย็นดีไง
ใช่ยังไงก็
ซูมหน้าแต่ละคนเลยนะ
ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ครับผม
ไปซูมใกล้ๆด้วยสองคนนั้นอยากมีส่วนร่วม
ไปฟังกันต่อแล้วกันนะครับ
ฟังกันต่อนะคะกับบทเพลงช้าๆนะคะกับนักร้องอีกหนึ่งท่านค่ะ
เห็นข้างหลังเปล่า ข้างหลังอะ แทนปอกฝ้ายอะ
คู่กับเจ๊เต่านะ ใช่ เอาดิ นั่นตอนนั้นโปะแป้งอยู่นะ
พอแล้วมั้ง
เดี๋ยวไปอัดคลิปด้วย เอาไปลง ทำคลิปอ่ะ
ดูคนนั้นดิเบาๆ ซื้อลงมาเป็นส่วนตัวเองเลยดีไหม พอแล้ว